เดี๋ยวร้องไห้อีกออกมาแล้วก็
และแน่นอนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของคุณแม่ดังนั้นเนี่ยเราจะทำ sensory work เกี่ยวกับแม่กัน สิ่งที่ครูต้องการให้3คนทำมากที่สุดคือมีสมาธิอยู่กับตัวเองลมหายใจแล้วก็จินตนาการที่สร้างขึ้นบอสห้ามขัดตัวเองปล่อยไปตามความรู้สึกและความคิดของเรา ห้ามขัดตัวเองเด็ดขาด โอเคนั่งในท่าที่สบายที่สุดนิว เท้าให้แตะพื้นพี่น้ำแข็งอันนี้ได้ไหมคะ
จะเจ็บไหมคิดว่าจะเจ็บเข่าเจ็บขาไหมเจ็บตะตุ่มไหม ท่านั้นอะเอาท่านั่งห้อยดีกว่า ยาวกว่า
นิวลองเอามือแบบสบายๆไม่ต้องมาแบบแกะเกา relax ร่างกายทุกส่วนก่อน
Relax นะ ช่วงไหล่ไม่ relax ไม่ได้
relax ก่อน นะเมื่อพูดถึงแม่เราจินตนาการเราง่ายที่สุดละโอเคทุกคนหาหนึ่งจุดมองตรงไปข้างหน้าที่ไม่ใช่หน้าตัวเอง
โอ้ขนาดนั่งลง
จุดในระดับสายตา มีสมาธิกับลมหายใจตัวเอง เริ่มจินตนาการและนึกถึง แม่เราก่อน เห็นเงาของแม่เราลางๆ ทั้งตัวของแม่ตั้งแต่หัวจดเท้าเห็นภาพแม่อยู่ไกลๆยังเห็นแม่ไม่ชัด ทีนี้แม่เริ่มเดินเข้ามาใกล้เรามากขึ้น ทีละก้าวทีละก้าว เราจำผมของแม่ได้ไหม มองไปที่ผมของแม่ก่อน แม่ของเราผมสั้นผมยาวผมตรงผมหยิก ค่อยๆมองไปที่หน้าของแม่ มองไปที่คิ้วของแม่ มองไปที่แววตาของแม่ที่กำลังมองเราอยู่ ตอนนี้แม่ของเรา มองเราด้วยสายตาเรายังไง เราจำแววตาของแม่เราได้ไหม แววตาของแม่ที่จะมองดูลูกของเรา มองดูเราตอนนี้อยู่ สายตาของแม่เป็นยังไงบ้าง ค่อยๆมองไล่ลงมาที่จมูก แล้วก็ปากของแม่ ตอนนี้ภาพใบหน้าของแม่กำลังทำอะไรอยู่ แม่กำลังยิ้มให้เราหรือเปล่า สายตาของแม่ และหน้าของแม่กำลังบอกอะไรเราอยู่ ค่อยๆมองไล่ลงมาที่เสื้อของแม่ ชุดที่แม่ใส่วันนี้เป็นชุดตัวเก่งของแม่ ที่เราเห็นมันจนชินตา เป็นชุดที่ นึกทีไรก็เห็นแม่ ชัดเจนที่สุด ค่อยๆมองไล่มาที่เท้าของแม่ เท้าของแม่เป็นยังไงบ้าง แม่เอื้อมมือมาจับที่มือของเรา ความอบอุ่นและแรงสัมผัสของมือแม่เป็นยังไง เรามองไปที่มือของแม่ มองไปที่รอยเหี่ยวย่นของมือแม่ ความนิ่มของมือแม่ ไออุ่นของแม่ แรงสัมผัสของแม่ นึกภาพเหตุการณ์ของเราตั้งแต่เด็กจนโต ที่มีแม่ชัดเจนอยู่ในความทรงจำของเรา ตอนนี้ แม่มายืนอยู่ข้างหน้าเรา เพื่อที่ให้เราบอกคำขอบคุณขอโทษ หรืออยากบอกอะไรเขาเป็นห่วงเขาคิดถึงเขา แม่กำลังมองหน้าคุณอยู่ กำลังพร้อม ที่จะฟังคำพวกนั้นจากคุณ แม่ยิ้มให้คุณ ถ้าคุณพร้อม พูดความในใจที่คุณอยากจะขอบคุณขอโทษหรืออยากฝากบอกอะไรเขาออกมานะคะ ไปค่ะ
บอสรักแม่นะ ขอบคุณครับ
หนูรักแม่นะคะ
พูดถึงความในใจที่คุณมีกับแม่ไปเรื่อยๆเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกขอบคุณเขา หรืออยากขอโทษเขา
ขอบคุณมากที่แม่เป็นคนเอง ขอบคุณนะครับที่ ก็ ตอนนั้นอะ ที่บอส ขโมยตังค์แม่ไป ที่พ่อกับแม่ แบบ
คราวนี้เจอกัน
มาว่ากันแล้ว ตอนนั้นบอสไม่ได้ยอมรับไปก็บอสขอโทษนะตอนนั้นบอสกลัวมากกลัวแม่จะว่า แต่ว่าก็รู้หรอกว่าแม่รู้แล้วบอสคงจะขโมยไป บอสขอโทษนะครับ
หนูอยากบอกว่า ตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ หลายครั้ง ที่หนูแบบ หนูรู้สึกว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้
ต่างคนต่างพูดของตัวเองนะไม่ต้องรอเพื่อนนะ
แต่หนูรู้ว่าหนูอะ แม่เห็นหนูดีที่สุด
กินไข่เจียวแม่ร้อง นี่ไม่ได้กินไข่เจียวหรือเปล่า กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
และที่หนูอยู่ได้อะเพราะว่าหนูว่ามีแม่เป็นกำลังใจให้ตลอด
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว แต่นะก็นั่งอัดเสียงมาฟังดูอยู่ หรือว่าทั้งคืนไม่รู้ ปิดหู
น้ำแข็งบอกเขาไปว่า คิดถึงเขามากแค่ไหน
ไม่ได้ยินเสียงแม่ ประมาณเดือน
ความคิดถึงของหนูบอกเป็นคำพูดกับแม่ไม่ได้หรอก
เมื่อเช้าได้ยินแม่ ร้องเพลงไม่คิดว่าแม่จะพูดอะไรอย่างนี้ด้วย
ต้องเจอหน้าจริงๆ
เมื่อเช้าแม่ได้ยินเสียง
อยู่อย่างนี้ก็พูดไปมันก็คิดถึงอยู่ดี
ปกติว่าไม่คิดว่าบอสจะคิดถึงแม่ว่าไม่คิดว่า การที่แบบผมไม่คิดว่าตอนนั้นครูคนนึงทำ ที่เลิฟอะไรไม่รู้อะที่ให้จินตนาการว่าแม่ ตอนที่อะไรขอให้คิดถึง ผีหรืออะไรสักอย่างแล้วขอให้พูดชื่อออกมาว่าตะโกนชื่อแม่ร้องไห้แบบ ตอน นั่นแหละตอนนั้นกลัวมากไม่คิดว่าตัวเองจะคิดถึงแม่จนร้องไห้